สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Mini World Creata เวอร์ชันใหม่นะครับ เอ่อ เวอร์ชันทะเลนะ สิ่งที่หลายคนงงนะครับก็คือไอ้นี่นะทุกคนนะ เดิมทีมันน่าจะเป็นแตงโมนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันใหม่มันกลายเป็นผลอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นเกล็ดนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถกดกินมันได้นะ เออ พอเรากินมันไม่ได้นะครับ เวลามันวางอยู่นะ แล้วเราไปทุบมันนะครับ เราก็จะได้มาเป็นผลแบบนี้นะ ทีนี้ปัญหาคือกินไม่ได้ทำยังไงนะครับ เปิดกระเป๋า craft ดูก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ วิธีการคือเราต้องมีโต๊ะ craft ก่อนนะทุกคนนะ วางโต๊ะ craft ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าเมนูนะครับ คลิกมาที่แถบ Material นะครับ เอ่อ หรือว่าภาษาไทยน่าจะใช้คำว่าวัตถุดิบนะทุกคนนะ เราจะสามารถ craft มันออกมาเป็นซีกๆแบบนี้ได้ครับ ได้ ห้า อันนะ เออ นี่พี่ก็ craft มานะครับ สามสิบ อันนะทุกคน เสร็จแล้วครับนี่ เราก็จะเอามากินได้แล้วนะ เออ กินได้แล้วครับทุกคนครับ ในที่สุดครับ ต้องมีโต๊ะ craft อย่างนี้มา craft มันออกมานะ เออ เราถึงจะเอามากินได้ครับ ไม่เหมือนกับแตงโมเดิมนะที่เราแบบ ตีมันมันจะแตกออกมาเป็นเสี้ยวๆเลยอะนะ เออ ก็ถือว่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องพึ่งดวงครับ ลูกหนึ่งมันได้ห้าอันแน่ๆนะ แล้วเราสามารถคราฟกลับไปเป็นลูกได้ไหมนะครับ ไม่ได้แล้วนะทุกคนนะ ของเดิมเนี่ย แตงโมเรามีดสับออกมามันจะเป็นเสี้ยวๆใช่ไหม แล้วเราต้องใช้หลายๆอันมาคราฟให้กลายเป็นลูก แต่ตอนนี้นะครับ จากเป็นลูกนะ ถ้ามันแตกเป็นเสี้ยวแล้วนะครับ เราจะคราฟกลับเป็นลูกไม่ได้แล้วนะ คราฟกลับเป็นลูกไม่ได้แล้วครับ ถูกต้องแล้ว เออ มีที่ไหนเอาแตงโมเสี้ยวไปคราฟกลับเป็นลูกนะครับ เออ ผ่าออกมาแล้วต้องกินเลยครับ แล้วก็เอาเมล็ดไปปลูกเอานะ เพื่อให้มันกลับมาเป็นลูกเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ เออ มีความถูกต้องมากขึ้นนะครับ เออ เอาลูกมาคราฟเป็นเสี้ยวนะครับ แล้วก็กินได้เมล็ดนะทุกคนนะ แล้วก็เอาเมล็ดนะครับ เอาไปปลูกนะ เอาไปปลูกแล้วถึงจะกลับมาเป็นผลใหม่นะครับ เออ แม่ไม่ใช่ว่าเอาเสี้ยวๆไปคราฟรวมกันแล้วกลายเป็นผลมาเฉยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ